สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp MICROTECH นะครับ รุ่น MT แปดร้อย นะครับ ราคามือแรกก็จะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น MT แปดร้อย นั่นเองนะครับผมนะครับสำหรับเจ้า MICROTECH นะครับ เป็น Power Amp สอง Channel นะครับ หลายคนนะครับบอกว่าเอามาขับเบสได้ไหมช่างนะครับ นะส่วนผมแนะนำให้มาขับกลางแหลมนะครับ ถ้าเอามาขับเบสเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ค่อยนะครับแจ่มเท่าไหร่นะ สเปคก็ไม่ได้สูงมากสำหรับ MICROTECH นะครับ MT แปดร้อย นะครับกำลังวัตต์นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับที่ แปด โอห์มนะครับ ก็คือถ้าขับข้างละดอกก็จะได้ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ถ้าขับข้างละ สอง ดอกหรือ สี่ โอห์มนะครับ ก็จะได้ ข้างละนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ ถ้า bridge mono นะครับ bridge mono การ bridge mono ของ Power Amp สอง Channel ก็คือเอานะครับ Channel A กับ Channel B มารวมกันนะครับ แล้วสามารถขับนะครับ ดอกลำโพงได้ไม่เกิน สอง ดอกนะครับ เป็น mono เนาะเล่น mono นะครับอ่าก็จะได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับผม ตอนนี้มีระบบป้องกันไฟรั่ว ดี ซี ด้วยนะครับนะมีระบบป้องกันนะครับไฟ ดี ซี รั่วออกลำโพงด้วยนะครับ มีระบบป้องกัน Overload นะครับของ Power Amp นะครับนะครับ มีภาคจ่ายไฟเป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงเทอรอยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเป็น class H นะครับสำหรับท่านไหนที่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น class H นะครับ ก็มีรุ่นที่ผมรีวิวล่าสุดที่อ่าราคาหมื่นกว่าบาทเกือบ สองหมื่น นะ ตัวนั้นเป็น class D นะครับ แต่ตัวนี้เป็น class H นะครับ ไฟสอง step นะครับ ก็อ่าเป็น Power Amp MICROTECH อีกรุ่นที่น่าใช้นะครับอ่าราคาก็ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับ ก็สมราคานะครับ ถ้า Power Amp ที่วัตต์สูงต้นทุนมันก็สูงด้วยนะครับ อันนี้เรียนให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจนะครับ ถ้าเป็น Power Amp บริษัทใหญ่ๆ หรือแบรนด์ดังๆ ใหญ่ๆ เนี่ยนะครับ ถ้ากำลังวัตต์สูงต้นทุนในการผลิตมันก็สูงด้วยนะครับอ่าถ้ามันทนนะครับ ต้นทุนการผลิตมันก็ต้องสูงขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้จะเรียนให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจนะครับ บางท่านนะครับ ชอบพูดว่าอของยี่ห้อนี้แพงจังเลยนะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับแพงนะครับ ยี่ห้ออื่นถูกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะขออธิบายนะครับในการใช้งานนะครับของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะนะครับอ่าลักษณะการใช้งานของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านร้องคาราโอเกะ บางท่านใช้งานเล็กๆอยู่บ้านนะครับนะนะครับ ก็มันเป็นลักษณะนะครับจากสมัยก่อนนะครับ เราฟังธานินนะครับ เราฟังวิทยุธานินนี่ก็ถือว่าเสียงดีเสียงแรงเนาะในสมัยก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ หูมันก็เริ่มชินไปนั่นแหละนะครับทำให้เราต้องขยับไปนะครับ เหมือนการเล่นเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ จากแรกๆซื้อมาดังดีนะครับเอ่อซื้อของถูกมาอุ้ยของถูกก็ดังดีเหมือนกันนะนะครับ พอได้ของแพงเราก็ลองของแพงไปอ่าดังดีกว่าอีก เล่นขึ้นไปขยับขึ้นไปนะครับ ต้องเข้าใจว่าการเล่นเครื่องเสียงเนี่ยนะครับอ่ามันก็ต้องขยับขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ที่ของมันแพงเพราะว่าอะไรหนึ่งต้นทุนการผลิตนะครับสองเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยนะครับ เขาขายแนวคิดขายมันสมองเขาด้วยนะครับ เวลา นะครับ เวลาเขาขายของนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ iPhone Samsung นะครับ นะครับ หรือหัวเว่ยหัวเว่ยเนี่ยนะครับ ก็ราคาทำไมสูงนะครับ ก็เขาขายเทคโนโลยีนะครับนะเขาขายเทคโนโลยีด้วยนะครับนะ มันเลยแพงขายมันสมองเนี่ยเขาขายความคิดของเขาที่เขาคิดได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นะครับท่านไหนอยากได้ power amp แรงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไปซื้อของแพงนะครับ ไปซื้อของมือสองแล้วแพงนะครับ ยิ่ง power amp ประกอบนี่ท่านต้อง อ่าระวังให้ดีนะครับ ต้องดูให้ดีด้วย ไม่ใช่เขาบอกว่าแพง นะครับ ซื้อราคานี้แหละขับได้นะครับนะ อันนี้เอาไปมันจะไม่คุ้มเงินนะ เอาไปมันจะไม่คุ้มเงิน พยายามดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ ก็ ตัดสินใจดูดีก่อนซื้อ power amp นะครับ สำหรับวันนี้ก็นำมารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับ Power Amp MICROTECH เอ็ม ที แปดร้อย นะครับ ราคามือแรกนะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่ง เก้าพันสามร้อย บาทนะครับ บางคนไปซื้อมือสองนะครับ ซื้อมือสองนะครับ แพงนะครับ เกือบเข้ามือแรกนี่นะครับ ก็ต้องศึกษาราคานะครับ ให้ดีก่อนนะครับ ค่อยจะไปซื้อนะครับเนาะนะครับ อ่านะครับ ก็ต้องศึกษาความคุ้มค่านะครับ บางทีเราซื้อมาเนี่ยอย่าง สมมตินะครับ ท่านซื้อ เอ็ม ที แปดร้อย เนี่ยนะครับ เก้าพันสามร้อย เก้าพัน อีกกับอีกสามร้อยบาท ถ้าท่านมีเงินอีกสัก สามสี่พัน ท่านอาจจะไปเล่นรุ่นอื่นได้นะครับ ใช้ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ แต่อาจจะขยับขึ้นไปเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้นะครับ ซื้อ power amp พยายามซื้อที่มันใหญ่ๆไว้ นะครับ มันจะได้จบนะครับ มันจะได้จบ มันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะ นะครับ อ่าเล่นเครื่องเสียงเนี่ย เปิดลองที่บ้านนะครับ ดังดีจังเลยออกงานทำไมไม่ดังนี่นะครับ มันเป็นเกี่ยวกับ power amp กำลังวัตต์ของ power amp นะครับ กำลังวัตต์ของ power amp น้อยนะครับ เนี่ยผมเจอประจำในการเล่นเครื่องเสียงสมัยก่อนเนี่ย ใช้ เอ็น พี อี ขับเนี่ยโอ้เสียงดีมากอยู่บ้านแรงนะครับ พอไปหน้างานพอไปเจอสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เอื้ออำนวย นะครับ เสียงมันเปลี่ยน พอเราไปเจอคนเยอะ เสียงมันแผ่วนะครับนะ ก็ต้องใช้พยายามใช้ที่มันวัตต์สูงๆไว้ นะครับ ถ้างบน้อยก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าคิดว่าจะเล่นนะครับ แบบดีๆไปเลยนะครับ เล่นตัวสูงไปเลยครับจบ ไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อย แล้วเวลาซื้อก็คิดด้วยว่าจะขายต่อไหมนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่าบางคนบอกว่าซื้อไม่ขายต่อนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับผม นะถึงมีเงินเต็มกระเป๋านะครับ สักวันท่านก็ต้องได้ขายอยู่แล้วนะครับนะอย่าพยายามว่า อย่าพยายามคิดว่า มันจะอยู่กับท่านได้นะครับ ตลอดไปท่านจะอยู่กับมันได้ตลอดไปนะครับ เพราะว่าอะไรเทคโนโลยีพัฒนาไปแล้วนะครับ คนก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เพื่อจะลองสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะครับ อย่าง Power Amp MOSFET นะครับ Power Amp MOSFET ก็ นะครับ คนเล่นทุกวันนี้มีไหม มีครับผมนะ มีนะ แต่ต้นทุนมันสูงนะครับ ต้นทุนมันสูงนะครับ ต้นทุนมันสูงมากในการผลิตนะครับนะซื้อ Power Amp MOSFET นะครับ หนึ่งแท่นนะครับ ราคานะครับ อ่าราคานะ ราคา สี่ห้าหมื่นเนี่ยนะครับ ลองมาซื้อ Power Amp รุ่นใหม่ราคา สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย นะครับ ก็ขับได้ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับ ที่เห็นเขาขับหลายๆดอกนะเขาต่ออนุกรมแล้วเขามีวิธีการต่อดอกลำโพงนะครับ โอห์มดอกลำโพงมันก็แตกต่างกันนะครับนะให้ท่านเข้าใจด้วยนะบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็อธิบายให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับ การต่อลำโพงเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ ส่วนที่ใช้เป็นมาตรฐานก็คือการต่อขนาน นะครับนะก็ต่อขนาน ดอกลำโพงส่วนมากมันจะมี แปด โอห์มนะครับ สี่ โอห์มมันก็มีนะครับ สิบหก โอห์มมันก็มีนะดอกลำโพงนะ นะครับนะ ดอกลำโพงมันก็มีหลายโอห์มนะครับ แต่ที่ใช้มาตรฐานใช้ตัว standard เลยก็คือ แปด โอห์มนี่แหละที่ใช้กันทั่วไปนะครับ อันนี้ก็พยายามเปรียบเทียบนะครับนะอย่าให้ใครไปเป่าหูง่ายๆ เวลาเราซื้อเครื่องเสียงนะแอดมินก็เคยโดนเป่าหูเหมือนกันนะ สมัยก่อนเนี่ย ย้อนไปตั้งแต่ นู่นนะครับ ตั้งแต่อยู่มมหนึ่งเนาะมหนึ่งตอนนั้นเล่น Power Mix นะครับ ก็โดนเป่าหูนะครับ หลายๆอย่าง สมัยนั้นดังแรงครับผมเครื่องเสียงดังแรงมากนะ แต่ว่า อาพอหูเราชิน พอสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปนะครับ มันก็เลยนะครับทำให้ เสียงจากที่เราว่ามันดังแรงแล้วเราไม่พอใจ เราก็ต้องขยับไปเรื่อย ขยับไปขยับไม่จบสักทีนะครับอ่าขยับไม่จบสักทีนะ ขยับไปเรื่อย ขยับไปเรื่อยนะ ฟังเสียงแล้วเปลี่ยนไป โอเคครับ ผมอยากให้ผมรีวิว Power Amp นะครับ รุ่นไหนนะครับ ยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หรือดอกลำโพงยี่ห้ออะไรนะ ผมพยายามทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ ก็จะพยายามรีวิว Power Amp ให้ครบนะครับ ทุกยี่ห้อเท่าที่จะทำได้ ดอกลำโพงเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ สมมุติ เอ็น พี อี ผมจะ list list ไปเลยว่า สิบสอง นิ้ว เอ็น พี อี มีรุ่นไหนบ้าง สิบห้า นิ้ว รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นมีอะไรบ้าง ผมก็จะ list list ไปเลย มันจะได้ เพื่อนสมาชิกก็จะได้รับรับชมดอกลำโพงแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นไปเลย เดี๋ยวพยายามทำคลิปให้นะครับ มีเวลานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง เอ็กซ์ channel ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ